กราบสบายดีสบายดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคนสุหมองสุบอนพี่น้อง อัน บ่ได้ลงคลิปเครื่องมือเลยขอนมือเลย ตอนนี้เที่ยงแล้ว ตอนนี้นำอันคึ้มพี่น้องเอ้ยคึ้มเดี๋ยวคึ้มเดี๋ยวแดดอยู่แบบเอ้าบ้านนี้ สงสัยฝนสิตกอีก มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเที่ยงนำกัน
มันยังคือสีสักละแต่นะ
แกงหน่อไม้ <laughs> สะอมปลาคาข่อย มันยันอยากโป่งไม้ไว้ ต้มปลาใส่ขื่อ
ต้มปลาเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย เมื่อแจวเขาก็ได้คือแห้งแท้นะ
แห้งแล้งบ่แกงหน่อไม้ดองพี่น้องเอ้ยมันบ่มีหน่อไม้สดพ้นหน้ากระตก
แห้งเลยเด้ ไปพี่น้องไป
แกงหน่อไม้ทง
โอ้หลายใหญ่กันห้างพี่น้องเอ้ย
ปะหิวละ
ข้าวกล่องเด้อ ข้าวน้ำกันพี่น้อง
พอบ้านยายกล้าอีกแล้วยกพาเขา ฮะแดดออกมา จะนอนกระคึ้มอีกผัดฮ้อนบ้านนี่ พ้นสิเทกแน่นอนเลยเทกออกมาแน่นอนเลย พร้อมรับมือ หมุดจอมาแสบลงกันเด้อแกงหน่อไม้ทงหนึ่งพอดี พร้อมลุยนักแสดง
เดี๋ยวป้ามาเด้อ
มาเด้อค่ะ เตี้ยค่ะ ใช่ยาวานเนี่ย
ใช้ยาบ้านมาเด้อยาบ้าน
เด้อทอดเลย แกงหน่อไม้
เด้อพี่เด้อแกงน้อยแกงน้อย
ลูกหรือไม่
ยังอยู่ทงหนึ่งสนะยาว่าอยากกินสุป
ไม่ไล่ฉันบอกว่า
เราขนาดได้เราขากติดใจสีมือเขา
มือไหนบ่ มือไหนก็ไม่ดอกนะบ่จะสุกนะ
เราบ่เคยสุปเด้เราเคยกินแต่อู
ระบ่าวมาเด้อ
ยังอยู่ทงหนึ่งสนะจังสุป
มาเด้อลุง
ที่เขามาให้ระบ่าวเนี่ย
แล้ว
เนี่ยยา
อยากกินกระเพาะ
ซุปหรือไม่สดแห้งแห้งแซ่บ
ที่เขานี่ชื่อเฮิงหรือบ่
ยกแล้วก็ตัวโน้มาเด้อ มาพี่
แหน่งได้มีแต่อันพาอันนี้
แกงหน่อไม้
คักอะไร
มา
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้มาเด้อมาเด้อ
ร้อยคนบอก
ทิปร้อยมาไม่ไร
จากข่อยซื้อหรือหญ้าซื้อ
คักเลย
มันปลานุ่งเอามาให้บ่
เอามาให้ช่องเทื่อเลย
คักเลย
ช่องเทื่อแล้วมันเอามาหน่วยใหญ่หน่วยหนึ่ง
หรือว่าป้าเอามาให้นะบ่จัก
หน่วยบักใหญ่
แม่ซิกมาให้ป้าบ้าน
ตัวหนึ่งน่ะมันใหญ่ประมาณ
แม่ดอน
มามัน
กินอยู่10-20 คน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าว
เจ้าจะงานช่วยใช้ติ๊บโลดคนว่าอีแม่บ่ต้องช่วยใช่นะ
ซิกมา
มันซื้อติ๊บข้าวใหญ่มาให้เจ้า
ไปทางนั้นมาเลย
ใส่ถุงยางไว้
เอายาดอนบ่กิน
บ่กินติ๊บแม่ดอน
ข่าวเด้อพี่น้องสบายดี
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้กังเว้น
แกงหน่อไม้
ติ้วขาวไปทางยาพุดเนี่ย
สวัสดีพี่น้องกินแกงหน่อไม้เด้อ
พุดไปทางยาพุด
ต้มปลา
ยาไปทางไหนยา
บ่คอยสิยกเอาคันคอยอยาก
เยอะเด้อ
แม่นิดบ่กินบ่มาเด้อเนาะ
ไปทางไหนยา
คอยอยากกินกระเพาะอัน
มาเด้อ
อย่าติ้มมาเด้อ บ่เห็นไม่กิน
แกงหน่อไม้
ไปใส่นอนบ่
กินโลด มานอน
อืม
แซ่บเนี่ย
เอาลูกมานอน
ปลาปลาคากันสิขยาอยู่เนี่ย
ผักอะไรเนาะ
คักอยู่นะฮะวะ พอดีถอกไปเลยทงหนึ่ง
อ้าว
อืม
อืม
แซ่บแซ่บ แซ่บได้พี่น้องเอ้ย
ดูว่าสายอยู่บวงเอา
มันมาตัวเวนเนาะ
เจ้าก็เอาอันถ้วยปลามาของเจ้าไปด้วย
บวงเอา
อืม เขามา
มาไว้ฮะเยอะแล้วไป
นอนก็ยังไปเลาะ
เขามามิ้น
กินยัง
ต้มปลา
โทษโทษทำถึงบ่ไปทำ
คุ้มนะ
เจ้าว่าแกงอันนะ
คุ้มขนาดเลย
มันกินเด้อละสาว
ตายยังมา
แกงวาย
ไว้กะ
แกงวายมือจิ้มมาให้นะป้า
ต้มปลาไปลุยเมื่อวานเนี่ยนะเนาะ
ไอ้ดอกกระเจียวจุ่มเนาะ
บ่ทันเฮ็ด
พี่น้องเอ้ย
แกงใส่
FC ถามมาหลายคนหลายคนแบบเป็นได้คุ้มอยู่บ่ฟอร์มินี่ว่าซั่น
เออ
เออ
ถามว่าคุ้ม
ก้มดู
ก็บ่อยากคุ้มบ่ได้พี่น้องเนาะบ่
กุ้งอยู่หั่นแหละ
ไปปิกนิกซื่อๆ
เพิ่นปลานี่ก็ได้ แต่ว่าคุ้มน้ำอิ่มอกอิ่มใจพี่น้องเอ้ยคุ้มตรงนั้นนะ
ม่วน
ม่วน
อืม
แบบ
พื้นละ
ไปหลายคน
200 บาทก็หลายคนพี่น้องเอ้ยเฮาก็ออกกันผู้ละ100พี่น้องเนาะ
อืม
ก็บ่แม่นว่าออกผู้เดียวดอก สาวเอื้อยกับแม่ยายซ้อนก็ด่างนึงเพิ่นก็ได้
ร้อยหนึ่ง 200บ่บ่คุ้มแล้วสุเพิ่น
200 คือเพิ่นคุ้มเลยพี่น้องเอ้ย
ในปลาปุระสามโต
เอาเด้อเตี่ยวเด้อ
แล้วปลาคือละสามโต
จุมเฮานี่ก็ได้
ไอ้จอนเอาสามโตน่ะ
อืม
หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
รวมแล้วก็ประมาณโลนึงก็สิฮอด
ปลาน้อยเนาะ
เออก็ได้ได้ทำงานเลย
ตัวน้อยตัวง่าย
ประมาณโล
เนี่ยตัวใหญ่ตัวนี้นะ
แม่นนี่แหละนี่พี่น้องเนี่ย
อืมก็งานทำนี่แหละ
เอามา แม่นี่ต้มพี่น้องว่านนะ มาพี่มา กินข้าวน้ำกันแซ่บๆแกงหน่อไม้
หัวกบบ่ไม่ดอนคือบ่กินเนาะ
กินเรื่องข้าวนี่ไง
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นบ่มัก
แกงทำไมห่อนอากาศจะห่อน
เดี๋ยวถามมีเพิ่นเปิดบ่อก็สิพาพี่พาน้องไปอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย คันหูข่าว
ท่านบอกพี่นะ
บ่ได้ลาบเด้
อันลบหวานะ
แม่น
บ่ได้บ่ลาบได้เนาะ
อืมใช้
บ่ลาบเด้
คือว่าลาบวะ
น้องบัว
บ่ลาบเด้
อืมคือใช้น้องบัวแน่
น้ำลาย
แล้วน้องบัวนี่ใครนะ
น้ำลายป่านะมีเบิดทุกป่าเห็นว่านะ
อืม
ได้ก็ลุง
สุดแต่ว่ามีแต่ปลานิล
เออ โอ้ยกินแล้วนะพี่เอ้ยมา
ไม่เป็นหยัง
มาสิเบิ่งสิเป็นหยังเอาเลย
มันไม่เนาะ
เชื่อกับนุ่ง
ปลาดงกระยาพี่เอ้ย
เออ
กินข้าวน้ำกันพี่น้องสู้ๆแซ่บๆเมื่อวานนี่ลูกพี่เขาก็จนเมื่อย
แกงหน่อไม้ ป้าเพิ่นกินนี่เอา
อืมสิกินดู
ลุยจนนาแลนาดำพี่น้องเอ้ยแต่ละคน
ข้าวแม่นี่มันเถิงบ่
กินโลดเนี่ย
จนนาจนดำบ่
อืม
<laughs> ลงน้ำแม่เบิ่งแต่ละคน
ปานปลาบุญจิ้น อ้าวโธ่ว่ะนาจนใหม่วัด
นอกจากว่าขอบตามันมีแพนด้า
มันดาบอะไรบอกน้องมันคือดาบ เด็กๆมัน
จำแดด
ของตากแดดแดดใหม่เด้ กระแดดว่ามันบ่แดดแห้งไปได้เมื่อวานนี่นะ คำมันแดดแห้งๆแน่นะโอ้ย
ชมวิวอันตากแดดเลยเนาะ
สีซ้ำหมูนี่เลยเนาะบ้านเนาะ
เออมันเที่ยวแบดเที่ยวบดอยู่วันนี่นะ
กินก็กินอยู่แดดบ่
ก็ห่มห่มมะขามอยู่วานนี่ก็ได้ห่มก็บ่ใหญ่ไปได้ดอก ส่วนห่มส่วนเงา
แต่นั่นว่าคือว่ากันอยู่กับ
มีทั้งโคโยตี้พร้อม
แกโรงเรียนเขา
โอ้ยบ่ไปเห็นมันบ่ได้ใกล้แม่เอ้ย
อืม
ไกลเติบแต่นี่
จำไปเฮ็ดเจน้ำพุ่น
โอ้
เดี๋ยวไปเนาะ
ว่า
เดี๋ยวเห็นอยู่
แล้วไปข้างนึงก็สิไกลแน่ ประมาณ
ไปอยู่ส้นตามพุ่มไม้พุ่มตอกหั่นละ
แล้วจะไปน้ำ
น้องลุงดอน
เรื่อง
เออ
ให้คุ้มก็บ่คุ้มดอกพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อปลาแพงอยู่ซื้อโลละ100 <laughs> ได้อยู่ที่โลพุละโลวานนี่เนาะ
ได้อยู่ดอก
อยู่ประมาณนั้นนะ
ประมาณนี้ได้อยู่ แต่ว่ามันก็ม่วนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
มากินพี่โน่
มีโคโยตี้พร้อมเนาะ
มีผู้ร้องเพลงให้ฟังมีผู้เปิดเพลงให้ฟัง แล้วก็เห็น หมู่คู่หลายบ้านหลายเมืองเนาะไปพ้อกัน
อืม
จำเอาบุญ
จำบุญบางไฟเหรอ
เออสมุนบังไฟใครแต่บ่มีคนหามลงขี้ตมเนาะ
เออ
อ่ะ
ไว้
เบิ่งก็ได้คลิปนะป้าเอ้ย
อันนี้พอท่านได้เบิ่ง
เปิดเพลงอยู่หึมหึมหึม
มื้อแรก
เน็ตกระเบิดละแดง
มันละม่วนแท้ๆมีผู้ค้าขายก็ได้
ขายก็มีบ่ เออ
พวกน้ำเย็นน้ำไอน้ำอ้อยน้ำหยังมีเบิด น้ำอ้อยน้ำอันนี้พวกขายไอศคอกสครีม
โน่ยังว่าอยากขายลูกพี่เพิ่นน่ะ
ตามหาตามบ่ทัน
หมอนั่นจนบ่อยาก
พวกขายตำก็มีบ่ ตำกระปุ้นตำซั่วตำมั่ว
จนบ่อยากซื้อแห่มัน
เกินมาบ่เดินไปยังตึงแห่บ่ลูกพี่ ม่วนลายบ่
ม่วนไหน
เพิ่นก็ม่วนนั่นแหละ
เพิ่นเห็นผู้ชายร้องเพลงฉันบ่จังเที่ยวลงไปจากทางใต้
ไปใช้ปลาใหญ่อะสุดแต่บ่ได้
เออ
น้ำเลิกได้ทาง
เห็นแล้วว่าออกช่องข่าวเมืองสองคอนนะ
แก่
เขาเห็น
เฮ้ย
บ่ได้เขาเปิด
หูเขาเอาลงเนี่ยเพิ่นกับลูกกับพอชีเมืองยืน
นั่นเนี่ย
ตึงแหอยู่
แม่
คนหนึ่งก็เป็นผู้พายโอ้ลูกพี่นะเดี๋ยวว่า จะก็จะไปรับทายเอาตอนใดเลย
เอาเขาไปถ่ายปลาใหญ่ข้างเด้อ
เออ พอเรา
เขาตีได้มาเหรอ
จ้องยังก็ว่านะ
สองคอนเด้เมืองสองคอนเท่านี้
เขาถ่ายปลาใหญ่ช่วงเขาได้ขึ้นไปข้างเพิ่นนี่นะ
อืม
ได้ก็ได้ตัวเดียวแล้วท้องโตแล้วล้วนได้นะครับ ช่วงถ่ายนักเล็กก็จะหาเลาะถ่ายหลายตัว
เห็นปลาเคิงก็เห็น ปลานนจันทร์ไง
คนแต่สิบ่เว้าเนาะม่วนนี่เนาะ
โอ้ยคนแบบนี้เราปะ
ให้บ้าน
นักเลาะแล้วนี่เหรอ
เพื่อนนั้นจนจากว่านกวมกันเพื่อกับตำกันเท่านั้นเลย
นักร้องตอนมันลงทางอีกนะความกันก็ถึงน้อง
เออ
หนึ่งสองสามโอ้โห
ม่วนได้ว่ะ
เขาข้าวกันเองไงแล้ววิธีอ่านเอาหลายๆนะ
เขาจะนับ
ได้ทำไมวะ
ไหนนับหนึ่งสองสามก่อน
เขานับก่อนบ่ไปเดี๋ยวไปแล้วพากันลงรถนับก่อน
แล้วฮอดโมงเด้10 โมงก็เปิด
10 โมงแล้วเปิด
ไปเปิดงานบุญนี่แหล้วเปิดเป็นทางการพุ่น
เขาเจ้าประกาศจะปาก
เจ้าเมืองหมูมาประกาศ
ในตู้
มาเปิดงาน
ตู้ก็เต็มรถทำไง
ก็จะฮอดเวลาเด้อหนึ่ง
พอมันจะออกข่าวแล้วเนาะ
สองสามพากันด่าแห่เตรียมอยู่
ได้แล้ว
จากที่จากที่แล้ววัน
ความมันก็ถึงน้องกับนี่
เพื่อนนะน้องเพื่อนครับเพื่อว่าได้ไอ้ต้นกันแล้ว
อืม
น้ำเลิกบอก
แถวลำเลิกน่ะบ่มีบอนสิวันแฮ มีแต่เหือคน ได้หมองน้ำเลิกนี่ ของไผก็หาวใส่ปลาใหญ่เด้
ก็ได้บอก
เดี๋ยวเขาให้ห่างเนาะ
เอาไปมาบดอยู่ตื้นพี่ได้
กับสะดุ้งปีหน้านะสิให้แม่มินนี่ไปตึกสะดุ้ง
ไปอยู่นะ
แม่น
บ่ตึกสะดุ้ง
สะดุ้ง ได้
อันสะดุ้งที่ซ้ำที่ได้อ่ะ
เออ ปลาน้อย
สะดุ้งที่เขาก็เอาสะดุ้งยางมันกับนัก
เฮ็ดปลาแดกเนาะ
พระเจ้านะฮอดบ่เอาปลาปลาน้อยนะ
เขาบ่เอาป่า
นี่พ่อแต่ปลารุ่นเนี่ยปลานิ่นเนี่ย
โอ้
เป็นประเภทเนี่ย
ก็ว่าใหญ่เติบ
ดีเด้แถว
มันแม่นปลาซิวได้หยาปลาขาว
เออเขาบ่เอาปลาขาว
พระเจ้าฮอดบ่ปลดเลย
ลื่นปูมือ
มันรอดออกจากห้องเนี้ย
มันแบบเจ็บ
มากลางเอาอยู่เทิงอยู่แล้วจังหวะ
มันเจ็บตาเด้ ปลานิ่นเขาเจ้าว่าเอาจอบตักเอาลง เขาเจ้าบ่ได้จับได้มันปักมือเอาจอบ
อะไรนะ กระตาแล้วก็เห็ดปลอมลอย
ตาก็ลอยอองร่องอองร่องนะครับ
กระต่ายยางมันก็กระต่าย
ตาไม่แล้วใส่ปลอม
เออใส่ปอบ
ปอมลอยไว้
มันใส่ปอบมันจุ่มได้เนาะ
เราก็เฮ็ดตะ
มันก็จะลงตึกน้ำเลิกเด้เพียงเอิก
นั่งในปากมันนี่
ตื้อกันได้ตื้อแห้งตื้อ
ตึกสะดุ้ง
โอ้ลง
เพียงเอิกเพียงแอวไปแล้วเขาบ่ได้ตึกแคมพังได้
เออ
ง่ายอยู่บ้าน
เฮิงเลยย่อข้าวจ้ะเลยเนาะ
บ้านเขาเจ้าน่าใหญ่อยู่แล้วเนาะ
ง่ายเลยบ้าน
ตัวนี้เขาเบิ่ง
เห็นก็เห็นแต่ป่ายแต่บ่ฮู้ป่ายบ่ฮู้หัวแล้วเฮาพาแม่แต่ไปเป่า
ไปปีนั้นเด้
มวนพี่น้องเอ้ย
คือท่านไปปฏิบัติธรรมนะ
ไปวัดลง
เพิ่นพาลง
เดี๋ยวปีหน้าเขาจะเปิดอยู่น้องบัวนี่ไปนะพี่เอ้ยไปรอบแรกรถ
เออไปทางหนองบัวนี่เนาะ
ป่าเขาลายแล้ว
สิม่วนเด้อไปทางนี้ก็ได้
เห็ดแพ้ไปเห็ดกระคักคนเก่าอีกว่าเนี่ย ของกระเจ้าแห้งเป็นให้ของเฮากับบริอึดแพ้นะ
เอาลงน้ำเลยรุด
ถ้าว่าสิมีแต่ห้องซุ่มเพิ่น
ชัวลงน้ำบ่ได้โพบ่ได้จม
ไปน่ะกับปุ้ยน่ะเต็มผังอยู่อันกระตุก
กระตุกนะ
โอ้ก็ไปมัดอยู่พุ่นบ่ครับ
เตรียมไว้แล้ว
ผู้ไปมัดอยู่พุ่นก็มีผู้เตรียมไปแต่เพิ่นก็มี
คนงิ้วไปทีละคนก็มี สองคนคนงิ้วนะ เออบอก
เฮาคิดแล้วเขาเจ้าสิหัวกวนเฮาไปแล้วเฮาไปหัวกวน
เขาแหกกระเจียว
เป็นให้ของเฮาก็มี เครื่องหาป่าเขาเจ้าน่ะ ว้ากัน เขาเจ้าแนมมึกสนั่นแล้วจะเฮาไปจอดทะเบียน
มันพูด
ผู้น้อง
บ้านได้เอ๊ะเขาเจ้ามาเขาเจ้าสิว่าเลย
มีผู้หนึ่งอยากเป็นลม
เออ
เพื่อเขาไปเอา
เออ อยู่น้ำพวก
เป็นลมแดดเนาะ เขาเจ้าก็ป้าประกาศได้ใช่ปักเลิกเบิ่งกันเด้อเบิ่งกันเด้อ
เออนั่น
อยากเป็นลมแดด
เออ
เบิ่งกันเบิ่งกันเขา
เจ้าเฮ็ดหยังนะเบิ่ง
กำลังขึ้นน้ำบักโน่
อย่าปิดวิ่งปิดเวียน
อืม
ว่าหยังดอก
อันมันฮ้อนทวารบ่จักอะไรดูอีหยังแย่กัน
มันแดดเด้อ
หัวจะเอานะ
มันเป็นลมแดด
เลิกกลมก้อยกลมก้อย
เป็นลมเป็นแหลกเนาะ
ไม่ง่วน
เด้อภาษา
กินไปก็ ม่วนพี่น้องม่วน
แล้วใครก็ว่าบ่มีแพ้แห่งลายบ่
โอ้ยแค่ร้ายไปเอ้ย
เออ
เนื้อกับลาย
ตัวอยากไปใส่ก็มี
เนื้อ
ทุกที่เบ็ดก็มีบ่
บ่เป็ด
เป็ด
เป็ดเออ
เป็ดก็ไปง่อย
เขาเอาแต่เนื้ออย่างนี่แหล้ว
แล้วก็เนื้อย่าง
มีดอก
เนื้อย่างก็มีแล้วว่าเป็ดก็มี
เป็ดก็สิเป็ดอะไรแล้วเนาะ
เป็น
เป็ดจังหน่อยเขาเล่น
ลงน้ำแล้ว
เนื้อย่างหลาย เนื้อไม้ก็หลายลำอยู่เนาะ เขานั่งหาวก้นอยู่เนื้อไม้ก็
จะปวดอยู่เขาเอาทางหนองบัว เขาว่าได้
เดี๋ยวก็แก้มือมาอยู่น้องบัวเนี่ย
ลายแท้ๆปลาตองปลาตะเพียน ปลาเพี้ยปลานวลจันทร์
อันนี้แต่บ้านนี่โอยโต
ไม่จะเป็นนิดน้อยก็เอ้ย
เออแล้วนี่
ปลา
เนาะ
จันก็ได้เขาว่า
ไม่ไปกินมา
น้องเฮาได้ไปจ้งไว้บ่ ยังอยู่บ่
นี่นะ ปลาตะเพียน
ใช่เลยเด้
กินแล้วบ้าง
ไปใส่บ้าน ต้องจับไปใส่
ไทย
คนงามใครใครอ่ะ
ม่วนน้ำข้นอย่างวะ
เออม่วนหมู่เนาะ
เห็นกันกระทำก็ได้พวกกระแฮนะกันไปได้มันบ่
แท้
บ่จักกันดอก
จักกัน
ถามเนาะ
ถามกัน
คือกระเดงนะ
ได้อยู่เขาเจ้าบ่หลายปานใด คนก็บ่ได้กิน
กูก็มาจะมาเอาขึ้นทอกขึ้นทอก
แม่นผมก็จะมาเอาขึ้นของเลยแหละ
เดี๋ยวจะไปใกล้งัวได้ฮะนะ
เป็นแม่ก็ได้ต่างกันได้ คือก็ได้ ประมาณ
ด่างมันก็มันเด้อ
คือกันก็บุกไปที่เบ็ดเลยเนาะ
แม่นป่ะเอ้ย
ได้งัวนะมอน
ก็แม่
มันมัน
หมูได้ก็ได้
แล้วก็ลุง คงไม่ บ่มีได้ลุง
มีก็ไม่บ่แค่ๆก็มีบ่
บ่มีมีแต่ต่อ
ได้
เออ
ได้เสื้อแล้ว
ต่อน่ะหลายอยู่
ไปใกล้งัวนะนายลอย
ม่วนๆพี่น้องเอ้ย คันเพิ่นเปิดบ่ออยู่น้องบัวท่าปีหน้าสิไปไหมพี่น้องเนาะพาทีมงานไปอีก เฮ็ดแพ้แกใช้ซาเล้งไปคือเก่า <laughs> สำหรับคลิปนี้เอาไว้เช่นนี้ก่อนพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสุขุมสุขคน
มัน
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
แกจะลด
พบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี